แต่อันหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็นเทรนด์ใหม่ๆก็คือมี service ถึง 40 รายการ นะครับ service ก็คงจะเพิ่มไปเรื่อยๆหมายถึงว่ารวมการติดตั้งรวมทุกอย่างนะครับ
อืม ค่ะ
ก็
ค่ะ
ยังไงก็ตามอย่าลืมไปรับโค้ด
อย่าลืมนะคะ
<laughs> อย่าลืมไปรับโค้ดนะครับ เรามี สาวเก่งนะครับคุณต้อมซึ่งเป็น founder นะอยู่ข้างหลังอยู่นะฮะอยู่นะ
ค่ะ อ่า อยู่ด้านหลังค่ะ
เรามีตัวจริงเสียงจริงมาด้วยนะครับคุณต้อมนะครับ
ค่ะ ต้องชนรักนะคะ
อัพโรงงานประมาณปลายเดือนมกรานะครับแล้วก็ประกอบกับจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่า ส่วนต่างราคาของบางผลิตภัณฑ์ก็ดีขึ้นด้วยนะตรงนี้เองก็เป็นส่วนช่วยนะฮะที่ทำให้ในภาพของภาพรวมนะครับของ ยอดขายเนี่ยแล้วก็ในส่วนของกำไรนี่ก็เมื่อเทียบกับ quarter ที่ผ่านมานะฮะก็ มีแนวโน้มที่ดีขึ้นนะครับก็ต้องเรียนอย่างนั้นนะครับทีนี้นอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าเมื่อกี้มีการเกริ่นนะครับที่พี่รุ่งโรจน์ได้พูดถึงเรื่อง โครงการ LSP นะครับ LSP เนี่ยนำก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมา convert ก็คือว่านำมาเปลี่ยนรูปนะครับโดยการใช้กระบวนการทางเทคโนโลยีใหม่ของเขาเนี่ยให้ไปเป็นสารปิโตรเคมีตัวอื่นนะครับตอนนี้เนี่ยเราก็ร่วมมือกับเขาแล้วก็เรา สามารถที่จะนำสารปิโตรเคมีตัวนี้นะครับเอามาพัฒนาเป็นไอแอปพลิเคชันนะครับก็คือเอามาใช้จริงๆแล้ว
ที่อยู่อาศัยเนี่ยต้องบอกว่า มีภาพสองภาพของที่อยู่อาศัยซึ่งแตกต่างกัน ภาพแรกเนี่ยเราจะเห็นภาพที่เป็นอสังหา ภาพที่เป็นคนที่พัฒนาอสังหาเนี่ยสร้าง คอนโดสร้างหมู่บ้านจัดสรรอันนี้ ค่อนข้างดีมากนะฮะต้องใช้คำอย่างนั้นนะครับ ส่วนภาคที่เป็นตลาดบ้านสร้างเองถ้าปก
เนี่ยต่ำลงไปหลักๆก็คือจากราคาขายที่ต่ำลงไปปริมาณขายใกล้เคียงกัน สิ่งที่เราทำได้ดีคือการจัดการเรื่องต้นทุนการผลิตนะครับที่สำคัญก็คือ Packaging Solution ที่เราทำเนี่ยครับ Innovation แล้วก็ Cross Selling ระหว่างพลาสติกระหว่างกระดาษระหว่างเยื่อเนี่ยทำให้ลูกค้าเกิด Convenience ก็คือซื้อมากขึ้นนะครับสามารถที่จะเพิ่ม Margin ได้มากขึ้นอันนี้ก็เป็นผลประกอบการคร่าวๆนะครับ สำหรับความคืบหน้าของธุรกิจนะฮะก็ ไตรมาสที่1มาเล่าในเรื่องของ Origin วันนี้ก็จะมาเล่าในเรื่องความคืบหน้าของความร่วมมือกับ Origin ให้ทางพี่น้องสื่อมวลชนได้รับทราบนะครับก็ ในแง่ของ Progress ก็คือวันนี้
เอลนีโญ นะเพราะฉะนั้นเนี่ย เป็นไปได้นะฮะว่าจะมีการขาดช่วงของฝน นะฮะ เพราะฉะนั้นน้ำเนี่ยมันจะต้องมีการเก็บมีอะไรต่างๆไว้ เพราะว่าภาคเกษตรนะฮะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเรื่องฟู้ดเรื่องอะไรต่างๆพวกนี้เนี่ย ขาดน้ำนี่ก็นักท่องเที่ยวก็มาไม่ได้เหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องซึ่งผมคิดว่า ในแง่ของทาง SCG เองเนี่ยค่อนข้างกังวลตรงนี้นะแล้วก็ถ้าเกิดจริงเนี่ยมันก็จะยาว นะฮะ10 กว่า